ยอดแล้ว
มีแหล่งน้ำกลัวอะไรวะ
มึงปะนี่ต้องไปเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงปะแล้ว ปะนี่มันเราต้องไปเดี๋ยวนี้ คนเก่งกว่าเองกลัวอะไรนี่คนนี้มาแล้ว
เอาเว้ย
นี่
เอ้ยคน คน
จับหลักจับหลักไปเลย
อันนี้เลยใช่ไหม ติดติดติด
พอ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 ดับเลย
เข้าเข้า ดับ โอเคเดี๋ยวกู้ให้
ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์
น้ำเข้าแล้ว
มันต้องอย่างนั้น
ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์
เอ้ย
นี่แหละต้องการอย่างนี้แหละ
ต้องการอย่างนี้ หัวฉีดครับหัวฉีด
รออยู่
อ้างเวลาจะได้เชือกเชือก
ป่ะครับหัวฉีดทำง่ายเชือกมาก็เอาหัวเชือกมา
แล้วก็ทำข้ามห้วยเล่นๆอย่างนั้นแหละแก้
คน รีบคน
เอาโต้งเปิดอู
เลี่ยน
เดี๋ยวพี่
โต้งเปิดอูเลย
คนรีบไม่กลับแล้วอ่ะ
แอบเอาประแจมาดึงเต็มดึงเต็มดึง
คนไม่รีบกลับไหมอ่ะ
ยังยัง KX KX ไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายขนาดนั้น
ถอดเลยถอดเลย
ไม่ตายง่ายขนาดนั้นอย่าอย่า
สตาร์ทสตาร์ทนี่เลยครับ
เกียร์ว่างยังพี่
มันดี
ไม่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 
เอาพังพัง
น้ำเข้าแล้ว
ไม่เข้านะ น่าจะยังไม่ทัน
โอ้โหแป๊บเดียวเลยมุดมันมุดให้ทันยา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 
อย่าอย่าอย่าเพิ่งตัดมีเวลาเยอะ
พอแล้วครับพอแล้วครับโอเคโอ
มีเวลาเยอะเอาขึ้นไปก่อนครับ
เค
ขึ้นไปก่อนฮะขึ้นก่อน กู้ชีพอย่างเดียวกู้ชีพอย่างเดียว
ขึ้นขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวถ่ายน้ำหน่อยเดี๋ยว
โอ้โห นี่เจอของจริงเขาแล้ววันนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ เอโดโรอ่ะ ถามพี่พันธ์นี่เป็นไงกู้กู้ชีพไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
บอกว่าจะเล่นอย่างนี้
หนึ่งสองหนึ่ง
เอ้ ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เอ้
อ้าวหนึ่งสอง
ยพี่ชาติด้วยพี่ชาติด้วยเอ้
เอาพูดไปสักคันนี้
ยเอาโอ้ยอีกครั้งหนึง
ช่างมีสองคนเนี่ย
รายการ นี่
เอ้ยอารมณ์นี้ต้องพาไปลุยแล้ว
กระเป๋าวางไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
เนี่ย
แล้วไม่บอกว่าจะเอาอย่างนี้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เคโอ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 เค
เปิดแล้ว เดินหน้าเดินหน้า
ว้า ย
นี่หัวฉีด
แหมแจ๋ว
หัวฉีด
เยี่ยมอ๋อ
อ่าถอดเบาะ
เปิดเบาะถอดเบาะเลย
ถอดเบาะเอาเซ็นเซอร์แห้งครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เซ็นเซอร์แห้งกองแห้งสตาร์ทได้เลย
เปิดอูเปิดอู
เปิดอู่อีกแล้วครับ
ไอ้นี่แก่แล้ว
ถ่ายไว้
ทำมาดิ
เกียร์ถ่ายไว้ป่ะ
ทำมาถ่ายถ่ายดินมันเป็นเหลน
กดไอ้นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวกดค้างไว้ก่อนได้
ค้างทำไมจะป๊อปไหมอะยาวเลย
จะถ่ายเหรอเฮ้ยนี่ยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้วนี่เวลาวิ่งอย่างนี้ไม่เห็นไง อ๋อท็อปมาดิ ริมนี่เลย
เอ้าแล้วพี่นัทเตรียมรถดิพี่นัท
เฮ้ยมันหยุดได้เกียร์มันจะได้ไม่นาน หยุดแล้วมันจะพอถ่ายมันจะต่อเนื่อง
ไม่ได้ไม่ได้
หยุดไปได้
จริงเหรอบอสอะเอฟเก้าแบบนี้.